Diana and Roma. Family.
ยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์เซอร์วิสว้าว ฮะ สวัสดีครับ
ช่วยด้วยอาหารไฟจะไหม้แล้วล่ะ
โอ้ไม่นะ โอเค นี่แหละ เจ๋งไปเลย อืม ไปกันเลย ว้าว
อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะจ๊ะ
เจ๋งไปเลย
เออ
ไปกันเลย อืม
ช่วยด้ว
โอ้ ไม่นะ
ย
ผมรู้แล้ว
ว้าวขอบคุณมากเลยนะ
เย้
ดาวดวงแรก สวัสดีจ้า
ฮะ สวัสดีครับ
หนูช่วยพาดำไปหาคุณย่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเคครับ ว้าว
อืม
สีเหลือง
ใช่แล้วล่ะ
ไปกันเลย
บ๊ายบายจ้า อย่าลืมทักทายคุณย่าด้วยนะ
โอเคครับ ดูนี่สิ
โอ้ สวัสดีจ้า
ดาวดวงที่สอง
เออ
สวัสดีจ้าหลานรัก สวัสดีครับ <laughs> เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ว้าว
แม่อยากจะส่งของหน่อยนะ
โอเคครับ
อืม
สีฟ้า
ใช่แล้วล่ะ
<laughs> อู้หนึ่ง สอง
เร็วเข้าโอลิเวอร์
เจ๋งไปเลย
บ๊ายบาย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ยินดีเสมอเลยครับ <laughs> เย้ ยาฮู ดาวดวงที่สาม
เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลยล่ะ โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ
โอ้โอ้ฮะ ไปกันเลย สีส้ม อืม เร็วเข้า เย้ โอ้ไม่นะ โอ้อะไรอะ ว้าว ขอบคุณ
ดาวดวงที่สี่
บายบาย ลาก่อนจ้า
หืม
สวัสดีครับ
ตำรวจน้ำมาปฏิบัติหน้าที่แล้วล่ะ
ใช่
อดัมวันนี้มันร้อนมากเลยล่ะ
โอ้ใช่
แม่รู้แล้ว ว้าว
ว้าว
<laughs> อืมงามงาม
โอ้ฉันนี่แหละโจรสลัดตัวจริง อะไรกันเนี่ยนี่มันเจ๋งมากเลย
ว้าว
อ่าฮะ สมบัติของฉันเดี๋ยวฉันจะขโมยหมดเลย
นายจะทำอะไรนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
นี่แหละสมบัติของฉัน
พ่อครับดูนั่นสิ
ช่วยด้วย
ดูเหมือนว่าจะมีคนต้องการความช่วยเหลือนะ ฮะ
โอ้รู้แล้ว นี่ไง
เดี๋ยวฉันต้องลองใช้ตาข่ายแบบนี้หน่อยแล้วล่ะ นี่นายอยู่นี่เลยนะ อืมโอเคโอเคผมยอมแพ้แล้วล่ะ
ไม่นะไม่ไม่
ตอนนี้นายโดนจับแล้วล่ะโอ้ไม่นะ เดี๋ยวเข้า
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ยินดีเสมอครับ
สวัสดีจ้า ไม่นะไม่ไม่ไม่เอานะ
ฉลาม
โอ้โอ้ไม่นะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โน่นดูสิครับ
ฮะ
ช่วยด้วย
นี่ครับ
โอเคหนีก่อนแล้ว โอ้โอ
โอ้โอ้
โอ้
ช่วยด้วยฉันอยู่ทางนี้จ้า
เอานี่ไปเลย
มาเลย
มานี่เร็วคุณจะต้องทำได้แน่นอน
ไป
คุณจะต้องทำตัวให้อบอุ่นก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
บายบาย ตอนนี้ตาหนาวล่ะ เออเออ โอ้ไม่นะ ตอนนี้นายโดนจับแล้ว
เฮ้ย
ลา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 ไงจ๊ะ
ลาลา อืม
<laughs> โอ้ไม่นะ อ้า โอ้
โห
ท่าทางยางจะแบนแล้วล่ะ
เดี๋ยวพวกเราต้องส่งอุปกรณ์ไปช่วยเธอหน่อยแล้ว
อืม
ผมรู้แล้วทาดา ว้าว
เยี่ยมไปเลยล่ะโอลิเวอร์
ไปเลยนะ
เจ๋งไปเลยล่ะ
ยาฮู
ฮะ แล้วฉันจะต้องทำยังไงน่ะ
เธอก็ลองป่ายยางดูสิ
โอเค <gasps> โอ้ไม่นะอุ๊ฟ
โอ้ไม่นะ
ฉันกำลังไปช่วยแล้วล่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ใจเย็นก่อนนะ
เจ๋งไปเลยล่ะหนึ่ง สอง
เรียบร้อย
เย้ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจน้ำ
มาแปะมือกันหน่อยดีกว่า
วู้ฮู้
ไม่เป็นง่ายของผมอยู่แล้วล่ะ
ฮะนกเต็มเลยล่ะ
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ ฮะอะไรกันเนี่ยน้ำไปไหนหมดแล้วล่ะ เออเออเออ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ฮะ
โอ้ไม่นะ
นี่ก็เร็ว ฮะ
เฮ้ย
รอแป๊บนึงนะครับโอเคไหม
นี่ครับ
ว้าวบันไดนี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการเจ๋งไปเลย
เจ๋งไปเลยล่ะ
รับให้ดีนะครับ
ได้แล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าถึงแล้วล่ะ
เออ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 ขอบคุณมากเลยนะนายช่วยฉันได้เยอะเลยล่ะ
ยินดีเสมอเลยครับ
เย้
จำไว้ให้ดีนะจ๊ะตอนนี้พวกหนูอยู่ในน้ำพวกหนูต้องทำตามกฎกันด้วยนะ